สวัสดีครับ ผมนัฐวุฒิสุดสนิทครับ Station ห้า ตอนนี้งานสมบูรณ์ครับ Input ครับ ตอนนี้ใช้ เอส สอง จะต่ออยู่ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ สาม เอส สาม จะต่อที่ เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ ครับ แล้วก็ เอส สี่ ต่อที่ X เอ็กซ์ หนึ่ง ห้า ครับ Output ตอนนี้ เค หนึ่ง ครับ จะเป็น จะเป็นรอบต่ำนะ เป็นทำงานมอเตอร์รอบต่ำ ส่วน เค สอง อ่ะ เค หนึ่ง ผมจะต่อที่ วาย สิบเอ็ด ครับ เค สอง ที่ วาย สิบสาม เค สอง เอ่อ เค สาม กับ วาย สิบห้า ส่วน เค สอง กับ เค สาม เป็นการทำงานรอบสูง
หลอดไฟ
ครับ แล้วก็มี Output Ramp นะครับ เอช หนึ่ง นะครับ ก็คือ
หลอดไฟแสดงอัตราการ ทำงานของมอเตอร์
low speed นะครับ แล้วก็ เอช สอง เป็น high speed นะครับ
วายห้า
อ่า ส่วน
คือ H
เอช หนึ่ง กับ เอช สอง จะต่อที่ วาย ศูนย์ ห้า กับ ศูนย์ เจ็ด นะครับ การทำงานก็เมื่อกด
อ่าตัวนี้เป็น
เมื่อกด R S เมื่อกด เอส สอง นะครับ จะ
อ่าการทำงานของมอเตอร์
จะเป็นโหมด A นะครับ โหมด A จะหมุนรอบต่ำ สาม วิ หยุดพัก สอง วิ นะครับ แล้วก็หมุนรอบสูง สาม วิ หยุดพัก สอง วิครับ
วายสิบห้าคือ A ห้า เอส สองคือ S
แล้วทำงานสลับกันไปเรื่อยๆครับ แล้วกด เอส สี่ ถึงจะหยุดการทำงานครับ
ถูกไหม
ส่วน เอส สอง ครับ เอส สอง จะเป็นโหมด B โหมด B คือหมุนรอบสูง แปด วินาทีแล้วหยุดการทำงานครับ การทำงานก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ